ตอนนี้พี่ตกงานกันนะพี่เสกกับพี่เนี่ยไม่รู้จะทำอะไร
อืม
น้องมีอะไรให้ทำไหมล่ะฮะ <laughs> จริง
ประมาณกี่งานนะครับ
ๆ โอ้ยเยอะประมาณ10กว่าล้านอ่ะ
อืม
เออ
10กว่าล้านนี่คือบาทใช่ไหมคะ
บาทสิ
10กว่าล้านบาท
เออ ประมาณ10 ล้าน คือเอามานั่งบวกลบคูณหารทำไมโควิดมันไม่เลยไปอีกสักเดือนหนึ่งวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยแย่
อ๋อแสดงว่าช่วงที่เขาดาวน์ผ่านมาก็คือโดนตั้งแต่ก่อนเขาดาวน์เลย
โดนมาเลยค่ะ โดนเต็มๆแล้วแบบไม่ตั้งตัวด้วย ไม่เหมือนคราวที่แล้วยังพอตั้งตัวได้
อืม อันนี้คือเขาแค่ยกเลิกหรือว่าเลื่อนออกไปก่อนครับ
ทั้งยกเลิกทั้งเลื่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นอีกเมื่อไหร่ เพราะว่ากระแสมันเป็นยังไงคะโควิดงวดเนี้ย มันจะหนักกว่าคราวที่แล้วปะ
หนักทุกวันนะครับผม
ไม่ มันจะเยอะกว่าคราวที่แล้วไหม
ใช่ติดเยอะกว่า
เอาทำไมอ่ะ
ใครสั่ง
ไว้ในฐานะที่เข้าใจละไว้ในฐานะที่เข้าใจ ละไว้
พี่กายครับคือมันทั้งเดือนนี้เลยหรือว่าเดือนหน้าด้วยตอนนี้กี่เดือน
ของพี่อะโดนอะถึงกุมภาละ
อืม
คือเนี่ยเดือนเนี้ยพี่ไม่มีงานทำ ขอไปทำงานด้วย
แล้วอย่างพี่เสกเองเขาว่าไงบ้างพี่การ
เนี่ย เขาไม่ว่าไงเพราะพี่บอกว่าเสกไม่ต้องห่วงนะ นี่เงินในบัญชีการเยอะอยู่
นี่
อ้าวจริงถามดิเมื่อคืนเนี้ย
เราเลี้ยงเขาได้
เออ
ฮะ
แน่นอนเราเลี้ยงเขาได้แน่นอน
เลี้ยงได้
คือตอนนี้ก็เลี้ยงสามีไปก่อน
ไม่ใช่ผัวเมียมันไม่เขาบอกไม่เลี้ยงกันเขาแบบก็ต้องกินด้วยกัน ก็เงินเหมือนกันจดทะเบียนสมรสกันไปแล้ว
เออ
เขาเครียดไหมครับผมอุตส่าห์กลับมาเล่นคอนเสิร์ตครั้งแล้วตอนนี้
เครียดนะ พี่โดนไป5 เดือนกว่า เล่นได้3 เดือนกว่า มันไม่ balance เลยแม่งไม่แฟร์
อืม
จริงๆถ้าแบบให้เล่นอีกสัก2 เดือนเป็น5เท่ากันโอเค <laughs>
แล้วพี่การมีเตรียมวิธีรับมือต่อไปไหมคะถ้ามันยืดเยื้อไปจนถึงแบบอาจจะถึงสิ้นปีเลยอะไรเงี้ย
เราก็ไม่รู้จะรับมืออะไรแล้ว เพราะว่าเราทำกับข้าวทำขนมขายก็ไม่เป็นไง
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องใช้เงินกลับ
อย่างพี่เสกเองเขามีเครียดไหมพี่เขาไม่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตเออ
เครียดเครียด เครียดค่ะ แต่การบอกว่าไม่ต้องห่วง ชิลๆไป ตอนนี้เขาเริ่มดีละ เริ่มไหว้พระนั่งสมาธิ ได้ 3 วันละ
อืม อืมอย่างนี้กลัวผลกระทบกับอาการที่เขาป่วยอยู่ไหมครับผม
ไม่ตอนนี้เขาดีขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขา ไม่เชื่ออาการไงก็บอกว่าเนี่ยมาไหว้พระอาการหรือว่าอยู่ดีเขานั่งสมาธิเองมา3 วันแล้วเขาบอกว่าเออโล่งขึ้นแล้วเขาก็ปกติขึ้นไม่เครียด
อืมอืม
เพราะอาการก็บอกเมื่อคืน มีเงินในบัญชีอยู่เนี่ยเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราก็ชิลไป
ก็ต้องมีตัวเลขเนี่ย
พี่การอันนี้ที่นั่งสมาธิพี่การเป็นคนให้นั่งหรือว่าพี่เสกนั่ง
เขานั่งเอง
เรียกว่าเขา
พี่ยังนั่งไม่ได้เลย
อ่า
พึ่งธรรมะเลยใช่ไหมพี่การถึงขั้นแบบ
ไม่รู้เขาทำเอง
เออ
แต่พี่พาเขาไหว้พระ แล้วเขาก็อยากไหว้แต่ก่อนแบบเหมือนกับแบบเสกเธอต้องไหว้นะอะไรเงี้ย แต่คือเขามาไหว้ขนาดพี่แบบเทกรวดน้ำแล้วจะเอาไปลงต้นไม้ใช่ปะ เขายังขอตามไปเอาไปเทด้วยเลยอ่ะ ซึ่งแบบว่า เขาแบบว่านึกถึงด้านนี้ละอะไรเงี้ยก็ดีค่ะ
แสดงว่าเป็นคู่รักสายบุญไปแล้ว
ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่ว่าหมายถึงว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเนี้ยไม่งั้นฟุ้งซ่านนะถ้าเกิดไม่เข้าธรรมะไปเข้าอะไรอ่ะเข้าผับเทคก็ไม่ได้ <laughs> ก็มีทางเดียวแต่ก็ดีนะทำให้พี่แบบได้ศึกษา อ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้อาการของพี่เสกค่อนข้างจะไปในทิศทางดีขึ้น
ดีขึ้น ใช่ แต่ตอนแรกกันก็เครียดอยู่ว่าเสกจะแบบไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตตายละแบบตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวเนี้ยคือเขาจะเครียดกลัวไงอย่างเงี้ยแต่คราวนี้แบบเขารีแลกซ์ขึ้นมา เวลาเขานั่งสมาธิเราก็โอเค
พี่การขออนุญาตอัปเดตเรื่องคดีนี้ได้ไหมคะพี่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
คดีไหนอะ
คดี
เอากับอีเอาแซนด์วิชก่อน
อันนั้นมันจบไปแล้ว
จบไปแล้วอ่ะ
มันจบไปแล้ว
ตอนนี้พี่การต้องเหลือขึ้นศาลยังไงบ้างหรือว่ายังไง
เหลืออันเดียวคือไลฟ์สด
กับอีฟใช่ไหมครับ
ค่ะ
เบื่อยังครับกับการขึ้นศาล
ก็ได้เรื่อยๆ
เห็นโพสต์ว่าจ่ายค่าปรับไปชิวๆใช่ไหมคะพี่
<laughs> ใช่ชิวเรื่องอะไรกันพี่กายจะเอาเงินไปให้ใคร จะมาเจรจาเอาเงินกันก็ไม่ให้หรอกกันให้รัฐบาล
อืม
กันให้ศาลกันให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ขึ้นบ่อยพี่ก็ต้องให้ศาลเขา <laughs> ดูแลสถานที่
อย่างตอนนั้นที่เราต้องให้ฝั่งอีฟหรือ ไอ้หน้าครับแซนด์วิชค่าปรับอะครับ
ไม่แซนด์วิชไม่เกี่ยวแซนด์วิชเขามันเป็นจำเลยด้วยกัน
เรื่องลูกอ๋อจำเลยด้วยกัน
จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สอง คนนั้นเขาฟ้องกัน
อ๋ออีฟฟ้องการฟ้องพี่การแล้วพี่การได้จ่ายเงินค่าปรับไหมครับตามที่เขาบอก
จ่ายค่าปรับให้ศาล
อ๋อให้ศาลไม่ได้ให้เขา
ไม่ได้จ่ายให้เขาเพราะการประกาศไปแล้วว่าการไม่จ่ายเงินให้เขาการจะให้รัฐบาลจะให้ศาลเพื่อพัฒนาประเทศ
อืม อืม
แต่ว่าพี่อีฟเขาแบบว่าเหมือนไม่พอใจ
พอใจก็เรื่องของเขาเกี่ยวอะไรกับพี่
แต่เขาก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อค่ะ
อุทธรณ์อุทธรณ์ไปดิพี่ก็อุทธรณ์อยู่
อ๋อก็คือก็ต้องไปเจอกันอีกที
ก็แล้วแต่มัน
แล้วแต่เขาก็ได้ครับ
นัดอีกทีเมื่อไหร่คะพี่การ
เดือนนี้แต่จำไม่ได้ลืมถามทนาย น่าจะเป็นเดือนนี้นะถ้าจำไม่ผิด
มีแนวโน้มว่ายังไงบ้างคะ
พี่ก็สู้เหมือนทุกคดีอะค่ะจะ พุ่งตรงนะ จะติดไม่ติดหรืออะไร ไม่กังวลเลย
อืม
แต่อย่ามาหวังเงิน7 ล้านก็แล้วกันเพราะว่าไม่ให้
คือไม่ให้แน่นอน
ไม่ให้
พี่การถามถึงกรณีโรงเรียนของลูกหน่อยตอนนี้คือเคลียร์หมดหรือยังฮะ
อ๋อ ยังไม่เคลียร์หมดเลยตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย
จะไปโรงเรียนด้วย
ไม่ตอนนี้มันไม่ให้ไปโรงเรียนใช่ไหม
เออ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 
ก็คุยกันปกตินะแต่ว่า เรื่องเก่าก็ยังไม่เอามาพูดแต่คุยกันปกติ
อ๋อ
เหมือนกับลืมไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เคลียร์เรื่องค่าเทอมอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่
ปกติค่ะ
ก็คือน้องก็ยังไปเรียนอยู่
แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ไงคะ
แสดงว่าหลังจากนั้นมันไม่มีเหตุการณ์อะไรมาซ้ำสองแบบ
ไม่มีอะไรค่ะเขาดูแลดีขึ้นด้วย ไม่ปล่อยปละเหมือนเดิม
เราก็ไม่ติดใจอะไรแล้วใช่ไหมพี่
ไม่
ไม่ฟ้องผู้อำนวยการเลย
ก็การว่าตอนนี้เขาดูแลลอนดอนดีมากนะ การก็เลยคิดว่า เออโอเคอะไรเงี้ยพอใจมาก
อือหือ พี่การอันนี้เป็นหมดแล้วโอเคพี่ขอย้อนถามนิดนึงอีฟเขาโดนแฉว่าแบบขายของไปโกงเขาอะไรเงี้ยพี่การว่าไงบ้างเรื่องนี้
ไม่รู้เรื่องขายของอะไร ขายของโกงใคร
เหมือนมีคนไปแฉว่าเขาขายของอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมีคนแฉว่าเกือบโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ทำไมอ่ะ โดนโกงอะไรพี่ไม่รู้เรื่องเลย
ก็คือไม่ได้สนใจข่าวเลย
พี่บอกแล้วไงพี่บอกรู้แต่เรื่องตัวเอง เออจริงๆ เอมมี่พี่ยังไม่รู้เลยเขามีข่าวอะไร <laughs> มาก่อนเลยอย่างเงี้ย
แสดงว่าพอหลังจบคดีกับอีฟเสร็จชีวิตเราจะสดใสกลับมาเป็นการเสกคู่รักเหมือนเดิม
มันไม่สดใสหรอกถ้ามันเป็นโควิด
กลับมาคำถามแรก
<laughs> อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ โควิดแบบนี้พี่ก็ตายพอดี แล้วก็ครอบครัวโลโซอีกเป็นร้อยอ่ะ ลูกน้อง เมียมัน ลูกพ่อแม่อะไร โอ้โห นี่รายได้หลักของครอบครัวโลโซคือสมาชิกแล้วก็ทีมงานหมดทุกคนเนี่ย มาจากคอนเสิร์ต แล้วโดนอย่างเงี้ยเสร็จเลย